สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อสวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับเหมือนเดิมนะครับแม่แม่ แต่เป็นอำเภอที่ติดกันกับจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ดูนะครับตอนนี้น้องโพของเราก็เดิน รอบหมู่บ้านนะครับผม ดูครับ คุณแม่ให้ทิปนะครับมาบ้านนี้น้องโพก็ได้ทิปแต่ว่าทีมงานของเราก็ถือว่า ช้างมาบ่อยนะครับผม ช้างมาบ่อย เชือกแรกก็น่าจะเป็นควนโต้งนะครับเชือกที่สองน่าจะเป็น ขันเงินกับมงคลน้อยนะครับผมเพราะว่ามาสองเชือกนะครับผม โอ้ช้างมาบ่อยนะครับแถวนี้นะครับแม่แม่ ท่านบอกว่า มาบ่อยนะครับ ดูครับน้องโพหลบอะไรครับแม่แม่ ซอยเล็กๆนะครับเจอรถ หกล้อไปยังไม่ได้นะครับผมก็เลยหลบนะครับผม ดูครับเด็กๆดีใจนะครับได้เห็นน้องช้างนะครับผม ส่วนน้องโพของเราก็ถืออ้อยนะครับผม มาทานด้วยนะครับผม ดู โอ้ ยืนโชว์ตัวให้เด็กๆได้ดูนะครับแม่แม่ ยืนโชว์ตัวให้เด็กๆได้ดู ขนาดช้างมาบ่อยนะครับผมแม่แม่ช้างมาบ่อยยังได้ เด็กๆดูดีด้วยนะครับผม ดูครับเด็กๆจะให้ทิปนะครับ นี่น้องโพได้ทิปแล้ว ทุกคนยืนรอดูน้องโพนะครับผม ดูเจ้าอ้วนนะครับผม นี่ ดูกับบ้านหลังนี้ก็เรียก น้องโพนะครับผม น้องโพเข้าไปในบ้านนะครับ ดูครับได้ทิปอีกยี่สิบคะแนนนะครับผม ท่านให้คะแนนไปซื้อกล้วยนะครับแม่ๆครับผม ดูนะครับไปแล้วเดินไปแล้วนะครับผม ก็จะเดินออกไปหาที่พักนะครับผม นี่ตั้งแต่ แห่งานนะครับผมวันที่สิบ สิบแปดแห่งานสิบเก้าเมื่อวานเราก็วิ่งรถมาก็มา พักนะครับผมแม่แม่ เพราะว่า <laughs> หมอรำกินตานะครับแม่ นี่ดูครับผม น้องโพได้อาหาร ทานไปตลอดเส้นทางเลย ดูครับชาวบ้านเรียกน้องโพกลับไปทำไมครับแม่แม่ ดู กลับไปทำไมเนาะ ดูกันนะครับตามน้องโพไปนะครับแม่แม่ ดู เด็กๆก็ยังรอนะครับผม ดูครับน้องโพมามอบกระดิ่งแขนหน้าบ้านนะครับ ดูครับ น้องโพจะเอากระดิ่งไปให้แม่ๆนะครับที่ ดูครับเอากระดิ่งไปมอบให้นะครับผม ดู มอบของดีให้ ดู มอบของดีให้นะครับแม่ๆครับผม มาเหยียบหน้าบ้านให้ด้วยนะครับผม ดู ได้ทานน้อยอีกแล้วนะครับ ดูครับน้องโพ มามอบกระดิ่งให้ท่านแม่อีกแล้วนะครับผมดูครับจะจับไปให้ใครเนาะ ดูครับผม ดูครับนี่ท่านมารับเอากระดิ่งนะครับแขนหน้าบ้านให้โชคให้ลาภนะครับแม่แม่ นี่ตอนนี้น้องโพก็เดินมาแล้วนะครับผม จะเตรียมตัวออกไปออกพักนะครับแม่แม่เพราะว่าก็เริ่มจะค่ำแล้วนะครับผม นี่ครับผม น้องพงเราจะรีบออกไปพักนะครับแม่แม่ ถ้าเรื่องจะออกไปพักนี่รีบเลยนะครับผม วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเจ้าของบ้านแถวนี้นะครับแม่แม่ทานอาหารกับน้องช้างดีนะครับผมข้าวเหนียวบ้างกล้วยบ้างอ้อยนะครับบ้านนี้โอ้โห อิ่มน้ำสำราญเลยนะครับบ้านนี้นะครับแม่แม่ ดู นี่ครับให้ทิปน้องโพนะครับผม ดูครับได้อีกแล้วน้องโพสวัสดีหล่อๆเร็ว นี่ โอ้ ร้องขอทิปอย่างเดียวเลยนะครับผม ฝั่งนี้ก็ข้าวเหนียวไปแล้วนะครับแม่แม่ค่ำนี้น้องโพหมานเลยเทนนะครับผมหมานข้าวเหนียวเลย ชาวอุดรนะครับผมต้อนรับน้องโพข้าวเหนียวเยอะนะครับวันนี้นะครับผม พื้นที่นี้นะครับผมขอบขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับผม วันนี้เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปแม่ๆก็อย่าลืมน้องโพนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสีดอโพเงินนะครับผม ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับควรเนกกับน้องโพเงินก็กล่าวขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับผม โอ้ดูกินหญ้าข้างทาง ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้คนเอกกับน้องโพเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ